แกงหน่อไม้จ้ะ แกงหน่อไม้ ได้แกงเลยเด้อหน่อไม้ ใส่น้ำยานางกันจ้ะทุกคน น้ำยานางข้นๆ เลยจ้า น้ำยานางข้นๆ กันเลยจ้า น้ำยานางข้นๆ ข้นขนาดเด้อพี่น้อง ข้นๆ ขนาด ปิดแก๊สกันจ้า นี่ จ้ะ เอามา เครื่องจ้ะ เครื่อง เรามีเครื่อง เรามีเครื่องจ้ะ มีเครื่อง เครื่องเยอะๆ จ้ะ มีเครื่อง แมงลัก ชะอม เก็บในสวนค่ะ ชะอมเก็บในสวน กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบ ใส่กระเจี๊ยบนำ ใส่ลูกโดด ก็ใส่นี่ บวบ บวบจ้ะ บวบ นี่บวบ นี่จ้ะ บวบ บวบแมงลัก แมงลัก แมงลักงามๆ บวบหน่วยใหญ่ๆ จ้ะ รอให้มันเดือดเนาะทุกคนเนาะ ปรุงจ้าทุกคน เดี๋ยวมาปรุงกัน เดี๋ยวมาปรุงกัน ใส่บวบ ใส่บวบลงไป บวบกับหน่อไม้พอกัน อ่อนเข้ามา ปรุงจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาร้า ช้อนหนึ่ง ใส่พริกตำได้แล้ว 2 ช้อน ผงนัว ช้อนหนึ่ง ใส่หลายแซ่บหลายจ้าทุกคน ใส่หลายแซ่บหลายจ้า สูตรแม่ยายจูน ใส่หลายแซ่บหลายผงนัว ปรุงรสจักหน่อยหนึ่ง ใส่ผงปรุงรสหน่อยหนึ่ง ทุกคน ใส่ละหน่อยหนึ่ง แซ่บแท้ๆ พี่น้องจ้า ใส่ให้เดือดจักหน่อยหนึ่งจ้า ทีนี้เรามาชิมจ้าทุกคน ทีนี้เรามาชิม เรามาชิม ปลาร้าสักหน่อยไหม ปลาร้าสักหน่อยหนึ่ง เรามาใส่ลูกโดดกันทุกคน ใส่ลูกโดด ลูกโดด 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 ใส่ไปเลย แซ่บ ใส่หลาย แซ่บหลาย ใส่ตะเกียบนิดนึงทุกคน ใส่ตะเกียบ ใส่ ลดแมงกาแล้วเราก็ใส่ชะอม ใส่ชะอม ชะอมแล้วเรามาใส่แมงลักกันทุกคน ใส่แมงลักกันทุกคน อั่วรั่ว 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 แซ่บคือเก่าจ้าทุกคน มาแซ่บนำกันเด้อ น้ำข้นๆ พี่น้อง ขอบคุณนะคะ มากินแกงหน่อไม้กันนะคะทุกคน แกงหน่อไม้สูตรยายจูนค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ